สำหรับคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับก็คือทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชกับลมโชยสเถสพัฒน์นะครับก็สีเสื้อของทีมงานรองผู้การจังหวัดสมุทรปราการนะครับ คู่นี้ชกกันน้ำหนักพิกัด113 ปอนด์ ติดตามชมครับนี่คือคู่แรกของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ
บนเวทีหน้าที่ของอาจารย์ปรีชาสาวิกันนะครับ เป็นผู้ชี้ขาดด้านล่างมีชนินสลัดตาแล้วก็ชัยยุทธครับ พี่แจ๊ดครับ
ตามนะครับคู่แรกคู่เปิดหัวนะครับ มวยไทยพลังใหม่ประเดิมนัดแรก การถ่ายทอดสดนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมการแข่งขันแล้วก็การถ่ายทอดสดได้เป็นประจำทุกวันพุธนะครับตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปแล้วครับจนถึง 1 ทุ่มโดยประมาณนะครับทางช่อง JKN 18 นะครับ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันพุธครับ เอาละครับใกล้ๆครับยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับอย่างที่เรียนไปครับ ทศกัณฐ์ช้างนครศรี2ไฟที่ผ่านมาเรียกว่ามาโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงนะครับในรายการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ วันนี้เจอกับทางด้านของลมโชย ศักดิ์นรินทร์ครับนี่ดาวรุ่งจากภาคอีสานแล้วครับ สู้กันที่พิกัด113 ปอนด์นะครับ บนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดครับปรีชาสาวิกัน รูปร่างโครงสร้าง ข้อมูลประวัติส่วนตัวนะครับทีมงานได้เรียนให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบแล้วครับ ใกล้ๆกลางเวทีครับทางด้านของทศกัณฐ์นะครับไฟนี้ย้ายมาซ้อมอยู่ที่ TBM ยิมครับ ไฟที่ผ่านมาครับไฟที่ผ่านมานะครับ เรียกว่าถูกเรียกตัวมาแทนนะครับมาพลิกชนะคะแนนสิงเหที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยคุณชัย
ติดตามนะครับ ก็ดีกรีเป็นแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอยู่แล้วนะครับทางด้านของลมโชย วันนี้ข้ามฟากข้ามวิกมาครับมาอยู่ที่อ่างยักษ์ราชดำเนิน ขอบคุณคุณจิตเขี้ยวสกุลครับ วันนี้นั่งบรรยายเปลี่ยน location ใหม่ครับหลังประธานเทคนิคเลยครับ หลังพี่โด่งครับวรศักดิ์ภักดีคำ ยังถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่ครับยกแรก ฝากแฟนๆนะครับ JKN ครับทุกวันพุธครับ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปครับเจอกัน4คู่มันๆ ผลงานของกลุ่มพลังใหม่ครับ ภายใต้การนำทีมของคุณสมหมายสกุลเมตตา และบรรดาพี่ๆน้องๆโปรโมเตอร์หลายๆคนนะครับช่วยกันสร้างสรรค์ครับ เหมือนเป็กกี้เรียนไว้ครับจัดไว้ให้เล่นครับเป็กกี้
เอาละครับติดตามชมนะครับศึกมวยไทยพลังใหม่มวยดีมวยเด่นมวยดังนะครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินทางช่อง JKN นี่คือ มุมแดงนะครับ มาได้ฉายาใหม่เลยทีเดียวครับพญายักษ์เมืองคอน มวยจาก นครศรีธรรมราชนะครับช่วงนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชดังมากๆเลยทีเดียวนะครับบอกท่านผู้ชม เขื่อนกระทูลจากอำเภอพิปูนจังหวัดนครนี่
อย่าแซวเยอะสองคนนี้นครทั้งนั้นนะขนาดเป็กกี้นะ
ครับมา
นครนี่ขนาดเป็กกี้เลยนะคุณอย่าไปแย่เล่นนะ ครับโดนกวาดแล้วครับ
นี่ไม่เป็นไรครับของเราสันเขื่อนนะครับเราไม่ใช่ตรงกลาง
หมดยกแรกครับพักชมโฆษณาสวยๆครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ข้างหน้าเวทีเลยเนี่ยสีเทาอ่ะ บอก
กลับมาที่บรรยากาศสดๆครับอ่างยักษ์ราชดำเนินครับปล่อยตัวยก2ครับคุณแพ็กกี้
ติดตามชมครับนี่คือการถ่ายทอดสดของศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับมวยดีมวยเด่นมวยดังทางช่อง JKN 18 นะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรี หรือพญายักษ์แห่งเมืองคอนนะครับมาทีมงานจากเมืองคอนนี่ต้องบอกมวยดังๆนี่ต้องหัวไซนะครับ ไอ้หมัดหัวค้อนนี่ตัวนี้ ผมตั้งแต่เด็กๆนะครับเคยดูต่อยกับผุดผาดน้อยวันนั้นแม่เรายังกลับไปดูเทปได้นะครับ เป็นแบบ YouTube นะครับต่อย2นับโดนพี่หมูของเราเนี่ย ฟันศอกน็อกเลยทีเดียวครับมามวยดังนะครับก็คือหัวไซ คือพูดง่ายๆว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ต้อง หัวไซนะครับหัวไซสิงห์เมืองนครของจอมดับเจ็ดพระช้านะครับ
เป็นเมืองมวยเมืองกีฬาอยู่แล้วครับจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจในแดนจังหวัด14ภาคใต้ครับนี่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับทศกัณฐ์21เท่านั้นครับ ขณะที่ลมโชยนั้นจากจังหวัดสุรินทร์บ้านเดียวกับพี่บัวขาวเขานั่นแหละครับวัย17ครับคุณประสิทธิ์ครับ
นั่นแหละครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหานะครับ โควิดซานี่ต้องบอกว่ากลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงแล้วครับสำหรับทางด้านของทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าย้อนไปในอดีตที่ผ่านมาครับ เพชรศิลาสิทธิสารวัตรเสือตะเภาแก้วสิงห์มาวินในปะทะมาแล้วนะครับ จับตาดูดาวโรจน์ฟอร์มร้อนแรงรายนี้ดีๆครับวันนี้เจอกับลมโชยนะครับ ดาวรุ่งจากภาคอีสานแล้วครับ ดาวรุ่งวัย17 ปีจากสุรินทร์ครับ ก็ต้องบอกว่าผลงาน3ไฟที่ผ่านมายังไม่ชนะใครครับวันนี้จะแจ้งเกิดได้หรือไม่น่าสนใจนะครับ
ครับติดตามชมครับนี่คืออดีตแชมป์ประเทศไทยและแชมป์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับลมโชยสเถรพัฒน์ สีเสื้อของท่านรองผู้การจังหวัดสมุทรปราการนะครับพันตำรวจเอกธีระเถรพัฒน์นะครับ ก็ให้การสนับสนุนมีทั้งหมอหยู เขาเรียกว่าทะลุฟ้าอยู่ตอนนี้หมอหยูกำลังดังนะครับ ก็ติดตามชมครับภายใต้สีเสื้อของสเถรพัฒน์ ประเภทฝีมือครับตั้งรับจับทางดียกที่2ครับ
ซ้ายกับขวาละเอียดนิดนึงนะครับ ซ้ายทศกัณฐ์ครับขวาทางด้านของลมโชย กรรมการบอกใส่หน่อยครับออกทีวีครับ on air ไปทั่วโลก แฟนเขารอเชียร์อยู่แล้วครับ ต่อยมันต่อยสนุกยาแรงอยู่แล้วครับนาทีนี้ แม่เมื่อคืนเป็นประวัติศาสตร์จริงๆครับน่าจะเป็นหน้าหนึ่งไปแล้วครับคุณประสิทธิ์ครับ
ประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะครับ ของวงการมวยเมืองไทยครับเกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีครับสนามมวยสสละชีพครับ ทางด้านของซันเดย์ ยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ ได้อาชีพไป 900,000 ครับวันนี้ใครจะได้เท่าไหร่ติดตามนะครับ ใครจะได้เท่าไหร่ครับมวยไทยพลังใหม่นะครับ JKN เสิร์ฟความมัน ถึงหน้าบ้านท่านแหละครับเอาละครับเตะขาเจาะยางครับทางด้านของทศกัณฐ์นะครับ ซ้ายไม่โดนครับ คืนด้วยขวาครับใกล้ๆครับ
นะครับผลิตภัณฑ์ผู้บำรุงเส้นผม หนังศีรษะ ขนคิ้วและหนวดเคราครับช่วยบำรุงผมและหนังศีรษะให้แข็งแรงลดการหลุดร่วงของเส้นผมสั่งซื้อที่สินค้าได้ที่เบอร์โทรนะครับ02 123 14567นะครับย้ำกันอีกทีครับ123 14567ครับ
สนุนครับยกที่3ครับครึ่งทางแล้วครับ นครศรีธรรมราชกับสุรินทร์ครับ เมืองมวยเมืองกีฬาทั้งคู่เริ่มจะจับตีแล้วครับทางด้านของทศกัณฐ์ ครับโต้ครับลมโชย ห่างกันแค่4 ปีครับแต่ว่าปาดหัวและตัวเท่าครับคุณประสิทธิ์ครับ
นั่นแหละครับสัญญาณแห่งความมันมาแล้วนะครับ หลังจากที่ผ่านมา2ยกต้องบอกว่าเกมนั้นยัง ไม่เข้มข้นเท่าไหร่ครับเอาแล้วครับศอกซ้ายอ้าว โอ้โห นั่นแหละครับ บนเวทีครับอย่างที่เรียนไปคุณชายมั่นใจได้นะครับแต่ว่าประมาทไม่ได้ครับ
ปล่อยของเลยครับเหมือนจะแตกด้วยนะครับทางด้านของทศกัณฐ์ครับลมโชยมา พาอะไรแกว่งหรือเปล่าครับ ได้เวลาสยายปีกแล้ว ความมันมาแล้วครับ JKN 18ครับไม่เจ็บแล้วไม่รู้สึกครับวงการมวยคุณประสิทธิ์ครับ
นั่นแหละครับ เอาแล้วครับทศกัณฐ์ครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเครื่องติดแล้วนะครับเอาแล้วครับขวางหน้า ดันแทงเข้าไปเข่าซ้ายจึ๊กเข้าไปเข่าซ้ายจึ๊กเข้าไปโอ้โหมันต้องโดนก่อนครับ ไม่โดนนี่เครื่องไม่ร้อนเลยครับ
เหมือนปลาช่อนเหมือนกระท้อนครับ ต้องโดนทุบหัวครับ ดิ้นพลักพลากพลากแล้วอ้าวแล้วครับ ภาษามือภาษาไม้มาแล้วครับ แม่เปลี่ยนเกมเลยครับหลังจากเจอศอกเข้าไป ลมโชยออกมาตั้งรับครับทศกัณฐ์ กี่มือกี่แขนต้องใส่แล้วครับ
มา10 หน้า10 มือเดี๋ยวตอนนี้ลมโชยครับพยายามตั้งรับจับทางก่อนนะครับ เป็นการตั้งรับเพื่อที่รอสวนนะครับเดี๋ยวเราติดตามครับ มา เนี่ยนักมวยที่ถอยนี่ไม่ใช่มวยที่กำลังจะแพ้ไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าต่อยในจังหวะที่ผิดพลาดของเขานะครับเดี๋ยวพอเขาได้จังหวะถูกเท่านั้นเดี๋ยวติดตามชมครับจังหวะหมัดขวาหมัดซ้ายครับทีมงานของรองผู้การสมุทรปราการวันนี้เตรียมเต็มพิกัดอยู่แล้วครับสู้ครับ
อ่ะ เอาละครับโอ้ยเนี่ยครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ทางด้านของลมโชยครับรับศอกมาเลยครับศอกอีกแล้วครับศอกอีกแล้วครับ โดนไปหลายขนาดแล้วครับโดยเฉพาะศอกนะครับทางด้านของ ทศกัณฐ์ครับ เอาละครับใช้แขนซ้ายล็อกเอาไว้ครับ กรรมการนี่ไม่ต้องเร่งแล้วนะครับปรีชาสาวิกันครับ โอ้โหสัญญาณแห่งความมันครับ สัญญาณแห่งความมันครับกับเวลาที่เหลืออยู่20 กว่าวินาทีของยกนี้คุณชาย
จะเดินหมดหรือเปล่าครับ อ้าวครับงัดศอกเข้าไปเสียบสู้ครับทางด้านของทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์จะถล่มกุ้งลงกาหรือเปล่ากุ้งลงกาหรือเปล่าอ้าว แง่เริ่มงามขึ้นครับทศกัณฐ์เริ่มงามครับ ต้นได้ปลายคืนอ้าว ต้นได้นะครับทางด้านลมโชยปลายโดนอ้าวเดี๋ยวกลับมาครับผ่านครึ่งทาง
มาไปผ่านมา3ยกแล้วนะครับต้องขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนครับก็ขอบคุณแฮนาวเซรั่มผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมหนังศีรษะขนคิ้วและหนวดเขาช่วยบำรุงผมและหนังศีรษะให้แข็งแรงนะครับลดการหลุดร่วงของเส้นผมสั่งซื้อสินค้าที่เบอร์โทร 021234567 นะครับ 021234567 ครับจำเบอร์ง่ายนะครับแล้วก็ไทเกอร์เอ็กซ์ครับเป็นเครื่องดื่มวิตามินสูง 200% ผสมเบอร์รี่ หินหลินจือนะครับและ G10 ไม่ใส่น้ำตาลพิเศษนะครับดากอนเอ็กและไทเกอร์เอ็กครับพร้อมกัน2ขวดก็จ่ายเพียง24 บาทเท่านั้นนะครับที่ 7-Eleven ทุกสาขาครับ
ลุ้นกันต่อครับยก4ครับ ออกอรรถรสแล้วนะครับยกนี้คู่นี้ ยก 3 นี่มีเลือดซึมออกมา
เขาเขียนมาให้เขาทีละใบ
เดินชนอย่างเดียวครับทางด้านของทศกัณฐ์ คล้องแล้ว กรรมการปรีชาดันออกมากลางเวทีลากมาปล่อยมือปล่อยมือ ว่าต่อคุณประสิทธิ์
เอาละครับ ลมโชยครับดักแทงด้วยเข่าซ้ายครับ ทศกัณฐ์ยังคงเป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับยกที่ผ่านมาโดนศอกครับยกนี้จะโดนอะไรครับ หรือว่าจะแก้ลำแก้คืนได้ครับน่าสนใจเลยครับ
ครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับเรื่องหมัดมวยอ้าวเป๋อีกแล้วครับแม่ โอ้โหต่างคนต่างงัดศอกครับ มีเป๋มีแกว่งครับทางด้านของทศกัณฐ์ แม่ลุยเพลินๆไม่ได้ครับเข้าหลวมๆ โอ้โหฮือฮาฮือฮาเลยครับบนล็อก
มาจังหวะสวนศอกของ ลมโชยนะครับเอาละครับลมโชยครับหลังจากเดินนะครับตอนนี้มาใช้เหลี่ยมครับมาโดนหักแทง ผิดเข่านะครับเดินเข้าไปผิดเหลี่ยมโดนเข่าหักแทงเอานี่ครับเตะขวาเตะซ้ายนะครับทศกัณฐ์ ปากแข้งขวานะครับของลมโชย ตอนนี้ครับเล่นสู้วงในแล้วครับมาไปลงล่างครับลมโชย
ต้องเดินครับแม่โดนซ้ายของทศกัณฐ์ครับ หัวซ้ายงามๆเอาครับ มาพันอยู่หน้าประธานเทคนิคนี่แหละครับ ตีชัดไม่ชัดตีเจ็บไม่เจ็บตีเจ็บกรรมการก็จะปล่อยให้ตีนะครับ เดินเข้าหาอีกครับทางด้านของลมโชย แม่ตีไม่เจ็บยกนี้แยกออกไปครับคุณประสิทธิ์
อ่ะตัวนัวพัวพันกันอยู่ที่วงในครับกรรมการทำงานหนักเลยครับปรีชาสาวิกันนะครับ กรรมการดาวรุ่งครับ ลมโชยครับแข้งขวานำเข้าไปคืนด้วยซ้ายครับ
ไม่ดี
ขวามาก็ซ้ายคืนเลยครับ วงในอีกครั้งหนึ่ง เข้าซ้ายแทงยัดเลยครับทางด้านของทศกัณฐ์ถนัดซ้ายอยู่แล้วนะครับ ถอยออกมาตั้งรับแข้งขวา โอ้โห เอาละครับวงในใครตีใครวงในใครตีใครครับ
เริ่มสนุกแล้วครับเมื่อลมโชยนะครับออกแข้งขวาได้เข้าเป้าครับตอนนี้ครับเอาแล้วครับแข้งขวานะครับมาต้องดูครับว่า เกมบนเวทีนี่ สนุกแล้วครับในช่วงของปลายยกที่4ลมโชยครับ เวลาไม่คอยท่านะครับนี่ครับอาวุธครับแม่แข้งซ้ายแลกกันหมดยกที่4ครับเดี๋ยวตามกันต่อครับ
ยกต่อไปจะเป็นอย่างไรเกมของคู่นี้จะจบแบบไหนน่าสนใจอย่างยิ่งครับ
มาติดตามชมนะครับตอนนี้แฟนๆมวยนี่บอกว่าถ้าชูมือได้นะครับ เจอกันจ่ายจบเลยครับแม่มีอัดฉีดนะครับสำหรับมุมน้ำเงินนะครับเอาละครับติดตามชมกันนี่คือการถ่ายทอดสดของรายการศึกมวยไทยพลังใหม่มวยดีมวยเด่นมวยดังทางช่อง JKN ครับ
ยกสุดท้ายครับ3 นาทีทองครับของทั้งคู่ยังพอมีโอกาสครับ ทศกัณฐ์นครศรีธรรมราชวัย21ครับ ลมโชย17 ปีจากจังหวัดสุรินทร์ ลงตัวที่113แหม่คึกคักคึกคักเลยครับทางด้านของทศกัณฐ์ กรรมการปรีชาครับเช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดสารระเหยเรียบร้อยลุยกันต่อโอ้สาดซ้ายก่อนเลยครับ ครับโยกยอกโยกโยกเข้าไปขวามาซ้ายไปขวามาซ้ายไปมุมระฆัง เอาครับน้ำสาดน้ำกระเซ็นมาถึงผู้บรรยายแล้วครับคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาบ้างครับทางด้านของทศกัณฐ์นะครับหลังจากที่ผ่านมาหนีมา4ยกเต็มครับ สถานการณ์นั้นกดดันแล้วครับบังคับให้ต้องเดินครับแข้งซ้ายใส่เข้าไปครับ ลมโชยครับ หันมาต่อยในเกมรับบ้างครับวนออกมาทางด้านขวาครับ เอาละครับซ้ายครับลำตัวคืนด้วยขวาครับซ้ายกับขวาคนละแข้งคนละข้างคนละทางคนละกาดอยู่แล้วนะครับ
เนี่ยครับสลับขาสลับแข้งเตะนะครับจังหวะโต้สวยงามลมโชย ใช้ลีลาจังหวะ2ครับคุมเกมไว้นะครับขณะที่ทศกัณฐ์ครับเอ้ารวบล่างครับแม่รวบล่างก็ไปขึ้นเข่าขวาครับ แม่ทศกัณฐ์ครับถ้าทำได้ยุ่งเลยครับช่วงนี้ เดี๋ยวติดตามชมครับผ่านไป1 นาทีนี่ยัง ต้องดูกันแล้วครับว่าทศกัณฐ์นี่จะเร่งแรงขนาดไหนครับเอ้าขึ้นไปแทงเข่าซ้ายอีกทีครับ
ผมนี้ช็อตนี้ได้ครับ แต่จะต่อเนื่องหรือเปล่า แม่ลมโชยเองก็ต้องโต้นะครับอย่าถอยอย่างเดียวครับ แม่ทีมงาน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ มองพี่เลี้ยงปุ๊บ2 วา 3 ศอกอีกแล้ว โอ้โหปัญหาไก่กับไข่มาอีกแล้วคุณประสิทธิ์กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยครับแม่
อ่ะ แต่ว่าผมเชื่อว่ามีคนคิดผิดคนหนึ่งแหละ ไม่รู้เลยครับ ไม่รู้ว่าใครคิดผิดนะครับ อ่ะลมโชยก็ไม่เดินแล้วครับทางด้านของทศกัณฐ์ก็ไม่เดินแล้วนะครับ หลังจากที่ออกมาเร่งในช่วงของต้นยกเลยครับ โอ้โห เวลายังมีอีกมากมายครับให้กับทั้งคู่เลยครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับยืนกันคนละฟากฝั่งเลยครับเอาละครับกรรมการปรีชา เรียกมาเตือนแล้วครับแล้วก็สับมือชกครับ
มาก็ต้องบอกท่านผู้ชมครับว่านักมวยนี่มั่นใจทั้งคู่นะครับพี่เลี้ยงก็มั่นใจทั้งคู่นะครับก็อยู่ที่เกมการตัดสินนะครับของกรรมการเวทีราชดำเนินนะครับเราก็ร่วมลุ้นไปกันนะครับร่วมเชียร์กันไปนะครับว่าคู่นี้ใครจะเป็นผู้ชนะครับ
ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับอึดใจเดียวนะครับ อยู่ในช่วงท้ายๆปลายยกสุดท้ายแล้วครับ เนี่ยครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ2 วา 3 ศอกครับ ยืนกัน
อย่างนี้เขาเรียกว่าปล่อยให้ไหลไปครับคุณประสิทธิ์ครับยากที่จะแก้ไขครับกรรมการพยายามจะดึงมากลางเวทีนะครับ อ้าวสับมือก็เหมือนเดิมครับ แม่ไปคนละทิศคนละทาง เดี๋ยวดูครับช่วงท้ายๆแล้วรอสัญญาณระฆังแล้วครับไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ ต่างคนต่างพอใจครับ อยู่ที่ด้านล่างแล้วครับ กรรมการชรินทร์กรรมการศาสตรากรรมการชัยยุทธครับให้คะแนน จะออกหน้าไหนครับ ติดตามกันได้ครับทุกวันพุธครับออกสตาร์ทนี่นัดแรกนะครับ คู่มวยมันๆดีๆแน่นอนครับในทีมงานของกลุ่มพลังใหม่สมหมายสกุลเมตตา รอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
หมดยกสุดท้ายแล้วนะครับใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ
แดงเขาทรายขึ้นไปรับน้ำเงินทางด้านมุมแดงนั่นครูอีทนะครับ ครับเดี๋ยวดูครับใบแรกครับ ชรินเทพสุพรรณครับศาสตราสุภาใส แล้วก็ปิดท้ายที่ชัยยุทธขำนเรศเลี้ยวไหนครับ ไปมุมน้ำเงินครับ แม่หวยออกที่ลมโชยสอเทรพัฒน์ครับหรือว่าอศักดิ์นรินทร์ครับ ได้รับการชูมือไปเรียบร้อยแล้วครับ มันๆอย่างนี้ครับทุกวันพุธครับ 17 นาฬิกาพักชมโฆษณาสวยๆครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับปตักเอกซัดกับเด่นทุ่งทองเดี๋ยวก็มาครับ